สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวเมืองน่านและก็ จังหวัดใกล้เคียงนะครับเพื่อนๆวันนี้วันที่26นะครับวันเสาร์ ตุลานะครับ2567มาพอบรรยากาศติดตาน้ำวันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็น ขอห้องเรือโชว์นะครับเพื่อนๆขอห้องเรือสวยงามนะครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ จุดปล่อยเนี่ยนะครับก็จะมีการอัน แข่งขันว่า
ได้ครับ
เหียบ้านไหนจะสวยงามที่สุดก็จะได้รับรางวัลนะครับ
เดี๋ยวเท่าวัดทาล้อเดี๋ยวเท่าทาล้อไปก่อนครับ
ต่อไปนี้ก็คงจะบ่
เดี๋ยว พอพ้นสะพานไปเนี่ย
มีการแข่งเรือแห่งแล้วล่ะครับวันนี้ก็
เข้าขวาไปชิดครับมาต้องกลับครับ
เดือนนี้ก็จะเป็นการปิดสนามนะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ก็จะ
เข้าไปเลย หันหัวเข้าไปเลยครับเขาต้องกลับ เดี๋ยวกลับเนี่ย เราจะความ
แข่งเรือขอห้องแข่งเรือ
ไป
เรือแข่งนะครับ
ทาล้อไปเลยครับ
แต่วันนี้ก็จะเป็นเรือแบบว่า
ส่งไปเลยครับ
แข่งเรือแบบสวยงามนะครับเพื่อนๆก็เก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตั้งบ้านทันทีบ่มีโอกาสได้มาที่
ถือไปเลยครับถือไปเลย
อำเภอเมืองจังหวัดน่านได้มาชม
วัดสนอมมาเลยครับวัดสนอม
กันว่า วันนี้วันเสาร์ตั้งในเมืองเปิ่นเนี่ยอย่างห้องนี่นะครับ ส่วนกำมาค่ำเมื่อคืนมันก็จะมีขายสินค้านะครับเพื่อนๆ <coughs> ตอนนี้เรือก็อยู่ แถวนี้ประมาณสัก3ลำเรือครับที่พร้อมจะปล่อยไปละเพื่อกรรมการได้ เพื่อคะแนนนะครับเพื่อนๆตอนนี้ ผมมาจ้าไปครับตอนนี้เรือ ล่องไป
วัดสนอมมาเลยครับมา
ประมาณ3 ลำเรือแล้วครับเพื่อนๆ
วัดสนอมวัดสนอมครับไปเลย
แต่ก็ไม่ได้เสียโอกาสนะครับก็ได้หันอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับบรรยากาศตอนนี้ครับ
ไหลไปเลยครับ วัดเจดีย์มาเข้าชุดเลยวัดเจดีย์มาเข้า
สวยงามครับสวยงามเพื่อนๆเรือก็ถือว่าเป็นเรือใหญ่นะครับสามารถบรรจุ ลูกเรือได้ก็
ก็ต้องส่ง
40 ท่านได้นะครับเพื่อนๆ
สนอมก็ต้องส่งแล้วครับ แต่งหัวเรือเดี๋ยวจะปล่อยไปอัตโนมัตินะครับ
แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะไปที่ ลักใช้คนได้นะครับลักใช้น่าจะอยู่แถวแถว
ตั้งหน้าเต็งนะตั้งหลังโฮบอก
สะพานพัฒนาภาคเหนือนะครับบางการก็อยู่ตรงปุ้นนะครับเพื่อนๆไกลมากแต่ผมไม่สามารถจะเดินไปได้ครับไกลขนาดนั้นครับเพื่อนๆ
วัดสนอมครับ
ก็คงจะอยู่แถวๆนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมบรรยากาศ
พอพ้นสะพานเลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับ ทางหน้าเลี้ยวเข้าไปเลยครับไม่ต้องกลับหลังครับ
ตอนนี้ไปนะครับ
ครับผม ปล่อยไหลไปเลยครับ
โอ้เพื่อนๆครับยังเหลือแหมหลายอยู่ครับต้องป้นปานเพื่อนๆ ผมว่ายังแหมประมาณเกือบ10ลำเรือนะครับที่ยังบ่ ได้ออกมาเตอร์นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆ จอดรอคิวครับเพราะว่ามีปิดจับคิวกันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะเป็น เรือสวยงามล่องไปแล้วประมาณ4ลำตอนนี้ลำนี้ก็เป็นลำที
เรือสวยงามครับเรือสวยงามเตรียมนะครับ
่
เรือสวยงามเตรียมเลย
5นะครับเพื่อนๆอันนี้ลำที่ 5ครับ
เรือสวยงามลำแรกมาเลยครับ
ถ้าผมจะซูมพอ
เรือสวยงาม
ซูมพอว่าเป็นจะได้นะครับ นี่ครับ ก็ไกลมากครับประมาณไกลจากผมนี่ก็ประมาณเกือบ300 เมตรได้นะครับผมพยายามก็จะซูมให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมว่า เรือบนล่องไปไกลแล้วนะครับ
จับเชือกครับจับ ไว้ก่อนครับ
ต้องปุ้นกำลังเตรียมตัวกันครับเพื่อนๆเนี่ยเตรียมตัวกันละเตรียมตัวจะปล่อยกันแล้วครับ โอ้ปุ้นเรือใหญ่มากครับโอ้โหเพื่อนๆ ใหญ่โตมโหฬารเดี๋ยวผมจะไปเก็บบรรยากาศตรงปุ้นนะครับ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับเพื่อนๆ ผมพยายามจะเดิน <laughs> จะจ้าเพราะว่ากล้องมันจะสั้นนะครับเพื่อน ผมซูมขนาดนี้คือจะได้แล้วนะครับเพื่อนๆ
ในท้ายในหัวครับ
เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะลำลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนและพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดน่านและจังหวัดใกล้เคียงนะครับและก็ชาวไทยทั่วประเทศนะครับสวัสดีครับ
เชิญครับ